อาชีพค้าขายยิ่งเราโพสต์เยอะเราก็จะยิ่งขายได้ อย่าไปกลัว อย่าไปอาย ใครที่เขาไม่ชอบเรา ใครที่เขารำคาญเขาก็จะบล็อกเราเองหรือว่าเขาก็จะเลื่อนผ่านเราเอง แต่ถ้าใครที่เป็นลูกค้าเราเขาก็จะ support เราแล้วเขาก็จะมาอุดหนุนเราโพสต์ไปเถอะค่ะยิ่งโพสต์ยิ่งได้ขาย